มาถึงหลวงปู่อยู่ทางไหน
ไม่ยังเป่าหูล่ะ แม่เมื่อคืนสวดมนต์อ่ะหนูหูอื้อไม่ได้ยินเสียงเลย
เป็นหยังลมออกหูไป
เราไปนั่งที่หนาจดกับเอื่อยนั่นอายนั่น ไม่ได้ยินเสียง
อ๋อ
เอ่อผู้ชายที่สวดมนต์ไหม แต่ว่าไม่ใช่พระนะ
อืม
พี่คนนึง เป็นเพื่อนพี่เหมย
มาจากนาดูนแต่โรงเรียนนาดูนแต่สตาร์
ใช่ เพื่อนเพื่อนสตาพี่พี่ staff ที่มาหนูสนิทหมดเลยนะเพื่อนพี่พี่ผู้ชายอ่ะเพราะว่ามีแต่คนเป็นเพื่อนพี่เหมย ก็เลย
ถามเขาถามเพิ่นแต่ พี่เหมยคือ เออหลวงปู่กำลังมา
แม่
มาใส่บาตรที่โรงเรียนน้องโบต้านะคะทุกคน เดี๋ยวรอก่อน มันเป็นยาม
อยากตีนะคะ เป็นยังเขาของ
มา
นึกว่าขยะ
ใส่ยืนก็ยืนขึ้นมาลูก
แล้วพ่อ
คือข้างใน
พ่อ พ่อไม่พี่
สามห่อ สามห่อ
แบ่งก็ละแบ่งก็ละกล่องเหรอ
ครับ อืม สาธุ <laughs> ตับกล้อง อันนี้แหละ
ทำไมก็ทำนั่น
อือฮึ อ๋อพี่แบ่งพี่เขาละลูก เอาแบ่งพี่เขา เอา ใส่บาตรเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน มาใส่บาตรที่โรงเรียนพี่โบต้าวันอะไรนะ อบรมอะไรนะ
ยังก่อนดูป้ายเสื้อ โครงเอา
อ่าเอาเอาอบรมวันอะไร
เอ่อ
เข้าค่ายคุณธรรมสามวันสามวัน
อบรมเข้าค่ายคุณธรรม ไอ้ตาวะ
สองคืน ไปค่ะทุกคนมาอบมาที่โรงเรียนน้องโบต้า ใส่บาตรหลวงปู่สามองค์เกือบสุดท้าย
ไม่ว่าไปเงินเลยเบิ้ง เราไป
อืมอย่าไปแกล้งพี่เขาพี่เขาทำงานอยู่
ไอ้ก็
ไป เป็นยังไง มาพูดซิว่ามาเข้าค่ายเป็นยังไงบ้าง
ต้องไป สนุกมากแต่เมื่อเช้าอ่ะ ทุกคนร้องไห้หมดเลย
ง่ายทำไม
ซึ้งไงพระคุณของ
โอเคขอบคุณนะคะทุกคนกดไลค์กดแชร์พูดซิ
เดี๋ยวไปเล่าให้ฟัง กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
กดไลค์กดแชร์ กด subscribe พูดดีๆ
บ๊ายบาย เราต้องไปช่วยพี่เขาบ๊ายบาย
บ๊ายบาย